สวัสดีเพื่อนๆชาว iGame PCcom ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เกมเช่นเคยนะ คอมพิวเตอร์ครบเซ็ตครบชุดในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทได้อุปกรณ์เต็มๆแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์ตัวรับ Wi-Fi นะครับ ประกอบฟรีลงโปรแกรมฟรี แล้วก็ลงเกมฟรีนะ ถ้าเกมไหนไม่เสียเงินอย่างเช่นเกม พับ จี Steam แบบนี้ก็แจ้งกันเข้ามาได้เลย พี่เกมจะทำการโหลดให้ฟรีๆเลยนะครับ มาชุดนี้นะครับสามารถเลือกแบบเคสได้ถึง สามสิบ แบบนะ เจ้าของเครื่องนี้เลือกเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้มีพัดลมด้านหน้า สาม ด้านหลัง หนึ่ง นะ เออ เป็นเคสของทางซูนามิบอกเลยว่าสวยมากๆ แล้วก็จอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว บอกเลยว่าโอ้โหจอใหญ่มากๆอุ้ยมีมีท่าเต้นด้วยฮะ จอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วเป็นแบบ Full เอช ดี หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์เป็นจอของใหม่นะครับ อุปกรณ์ของใหม่เคสใหม่นะครับ เอส เอส ดี ใหม่นะครับ หูฟังใหม่ ตัวรับ Wi-Fi ใหม่ เมาส์คีย์บอร์ดใหม่ แล้วก็แผ่นรองเมาส์ใหม่ หูฟังใหม่ ใหม่ทั้งหมดจะมีชุดที่อุปกรณ์ที่เป็นมือสองนะครับ เดี๋ยวพี่เกมจะแจ้งในคลิปว่ามีอะไรบ้าง แต่ตรงนี้ บอกเลยว่าเต็มชุดนะครับ เอามาเล่นกับเกม พับ จี Steam นะ เดี๋ยวทำการไล่สเปคให้เพื่อนได้ทราบกันในคลิป แล้วก็จะทำการเล่นเกมให้เพื่อนได้ดูกัน ไปไปตั้งกล้องกันเลย เอาละเราตั้งกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับตัวนี้เลยชุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วแบบ Full เอช ดี แล้วก็เป็นแบบ หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ ลงตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ มา test กันให้เพื่อนๆได้เห็นกันตั้งแต่โดดร่มเลยนะครับ ก็ อุปกรณ์ครบเซตครบชุด เดี๋ยวพี่เกมไล่สเปคให้เพื่อนได้ทราบเลย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าโดดไปแล้วตายตายแน่ๆนะครับ <laughs> ถ้าถ้าพูดมากตายแน่ๆ เพราะจะไม่มีสมาธิอ่ะเริ่มแต่ตัว ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า สี่ห้าเก้าศูนย์ เอส ตัวนี้กินไฟน้อยแล้วอีกอย่างหนึ่งสเปค speed ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ สี่ core สี่ thread นะครับ speed standard เนี่ยวิ่งอยู่ที่ สามจุดศูนย์ แต่ว่ามันสามารถ boost ตัวเองได้ถึง สามจุดหก อ่าแต่ตอนนี้ ซี พี ยู วิ่งอยู่ สามจุดห้า พี่เกมบอกเลยว่า ซี พี ยู กินไฟน้อยแล้วยัง speed แรงด้วยนะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ work เลยนะครับ ในส่วนของตัวการ์ดจอนะ ตัวนี้เลือกใช้เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สามจิกนะครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สามจิก ดี ดี อาร์ ห้า นะ ตัวนี้จะแรงครับ เทียบเท่าเลยนะ เทียบเท่าหรือบางเกมอาจจะแรงกว่าตัว อันนี้ด้วยซ้ำนะครับ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ อ่า มันจะไป สูสีกันนะครับ ตัวนี้สเปคอาจจะแบ่งเป็น ห้าเจ็ดศูนย์ หรือไม่ก็ เอ่อ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เอ้ย หนึ่งศูนย์หกศูนย์ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสเปคใกล้เคียงกัน แล้วแต่พี่เกมจัดให้นะ บางรอบ บางรอบก็ได้เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ บางรอบก็จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ อะไรแบบนี้นะครับ ขอแจ้งเพื่อนๆให้ได้ทราบกันก่อน นะ ความร้อนเดี๋ยวมาไล่กันนะครับตอนนี้เรา พี่ ตั้งสมาธิก่อนนะเพราะว่าพี่จะตายง่าย นะถ้าพี่พูดเยอะพี่ตายง่ายแน่นอน นะครับจอหนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์บอกเลยว่าภาพที่เล่นออกมาเนี่ย ค่อนข้างที่ smooth มากๆนะครับเฟรมนะ ด้านซ้ายมือพี่เกมเปิดไว้ให้ดูแล้วนะครับเฟรมหนึ่งร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์หนึ่งร้อยสี่สิบเฟรมต่อวินาทีถือว่าใช้ได้เลย เก็บกระสุนก่อน ไม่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 เอาปืนนี้ ตายแน่ๆนะครับเพราะว่าพี่เกมไม่ได้ฟัง ไม่ได้ฟังเสียง ตายแน่นอน เฮ้ยปุ๊บ แรมสิบหกเออ แรมสิบหกนะครับตัวนี้เป็นแบบแปดจิก สองตัวแรมสิบหกอ่ามาพร้อมกับ เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ฮาร์ดดิสก์อีกห้าร้อยรวมเป็นหกร้อยกว่าสามารถที่จะโหลดหนังโหลดเกมอะไรต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเกมในแอป Steam ก็โหลดอุ้ย ตกใจหมดนึกคนยิงกระสุนใส่กระเด็น นะเฟรมก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยบวกลบนะครับ แต่ถ้าคนไหนที่จะเอาไป stream เกมนะพี่เกมแนะนำให้ ตั้งค่า อยู่ที่หกสิบเฟรมพอนะครับเพื่อที่จะให้ความ smooth ของตัวเกมเนี่ยมันมันเท่ากับตัวแอป Steam ของเราที่เรา stream ออกมา อ่าตอนนี้พี่เกมตั้งค่าแบบอันนี้ไว้ตั้งค่าแบบ custom นะ ตั้งค่าระยะมองเห็นเนี่ยสูงนะครับแล้วก็ ภาพพื้นผิวเนี่ยเป็นกลาง ดูดู นี่ครับ พื้นผิวเป็นสูงอ๋อระยะมองเห็นเป็นสูงครับความคมชัดเปิด V-Sync เปิดนะครับเดี๋ยวจะลองล็อกเฟรมอยู่ที่ หกสิบ ในเกม เราจะลองล็อกเฟรมอยู่ที่หกสิบดูซิว่าความ smooth จะเป็นยังไง ปึ๊บ อ้าวทำไมล็อกล็อกหกสิบวิ่งห้าสิบสองเอางงแต่พอเปิดเปิดสูตรวิ่งวิ่งโหด เฮ้ยจึ๊บ ห้าสิบเฟรมอ่ะเป็นไปไม่ได้ครับลองเช็คใหม่ อ๋อความสว่าง เฟรมสูงสุดสัก เจ็ดสิบ ลองดูสิ ไปขึ้นเจ็ดสิบละใช้ได้ นะครับพี่เกมจะล็อกเฟรมไว้เพื่อที่จะให้ความ smooth เนี่ยมันสูงเวลาเราเล่นบางทีเนี่ยเฟรมมันจะสวิงนะครับร้อยกว่าห้าสิบร้อยยี่นะครับระยะไอความห่างของการสวิงของเฟรมเนี่ยมันสูงก็เลยทำให้มีการกระตุกได้อ่า ปึ๊บ ซ้อมซ้อมซ้อม ปึ๊บ พับจี ลื่นๆนะครับ บักกี้ ไปดูสิ เราจะไปทางนี้ เดี๋ยวหาที่หลบกันเดี๋ยวจะลองปรับ ปรับภาพโหดๆดูนะเฟรมจะได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับภาพจะสวยมากขึ้นไหม เอาล่ะปุ๊บ นั่นไงโดนยิงกันได้ โดนยิงโดนยิงโดนยิง หลบก่อน อีกห้าสิบเอ็ดคนยังไม่ตาย โอ้เสียใจเสียใจอุตส่าห์จะตั้งค่าให้เพื่อนได้ดู บางทีเล่นเกม พับ จี นี่ต้องใช้สมาธิมาก อ่ะเราหมอบตรงนี้ก่อนแล้วกัน คงจะไม่มีใครเห็นแล้วนะ พื้นฐานเราไม่เอาละ ไม่จำกัดไปเลย นะปุ๊บ กำหนดแบบ สูงหมดเลย มา เอ้า สูงลื่นเฉย ลื่น <laughs> เออ ปรับสูงสุดนะครับ เอ้ย ปรับสูงนะ ยังมีอีกขั้นหนึ่งเป็น น่าจะเป็นอัลต้า นะครับ เก้าสิบเฟรม ชิวๆ อ๋อ สเปคแรงห้ามปรับต่ำ <laughs> ประมาณนั้น ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหากินยาก่อน กินยาก่อน แก้ปวด ไม่พอเราเอาสุดเลย นะครับ ปรับอัลต้าไปเลย เจ็ดสิบห้าเฟรม เจ็ดสิบแปดเฟรม ประมาณนี้ ใช้ได้ เจ็ดสิบเจ็ดเฟรม ปรับสูงมากนี้ปวดตาเหมือนกันนะเนี่ย ภาพมัน ภาพมันมีเอฟเฟกต์ตอนเวลาหัน ชุดนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท รวมชุดเลยนะ จอเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์ ตัวรับ Wi-Fi มีให้ครบนะครับ ตัวนี้จอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว นะ จอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วเป็นแบบ หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ นะ ตัวเคสสามารถเลือกได้ถึง สามสิบ แบบ นะ ตัวนี้มีไมค์ในตัวนะ หูฟังมีไมค์ในตัว แล้วก็ ลงโปรแกรมพร้อมใช้งานเลย สเปคนะครับ แรม สิบหก การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ สามจิก หรืออาจจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือ หรืออาจจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ แล้วแต่ แต่เครื่องนี้เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ แรม สิบหก เอ่อ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า สี่ห้าเก้าศูนย์ เอส ตัวนี้กินไฟน้อยนะครับ แล้วก็ speed boost ถึง สามจุดหก นะ ขั้นต้นน่ะมัน มันเริ่มได้เลย สามจุดศูนย์ นะ แต่มันสามารถ boost ตัวเองแล้วเป็น ซี พี ยู ตัวที่กินไฟน้อยด้วยนะครับ ต่อมาความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอส เอส ดี แล้วก็ ฮาร์ดดิสก์ อีก ห้าร้อย จิก เออ ฮาร์ดดิสก์อีกห้าร้อย รวมเป็นหกร้อยนะครับโหลดหนังโหลดเกมนะครับได้เก็บภาพเก็บวิดีโอได้ นะหรือถ้าใครอยากไปอัพเพิ่มก็สามารถใส่ฮาร์ดดิสก์อีกได้อีกสองตัว นะครับ จะใส่หนึ่งเทก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่สองเทก็ได้ ไปครับเราต้องไปทางนี้ อันนี้ตั้งค่าด้วยวิธีการปรับสุดนะครับปรับสุดปรับ ultra ทั้งหมด เดี๋ยวพี่เกมรู้สึกว่า ultra ภาพมัน ภาพเอฟเฟกต์มันเยอะไปเวลาเล่นมัน มันมันเอฟเฟกต์มันสูงไปอ่ะเออเออเอาสูงให้กำลังดี นี่แหละกำลังแจ่มพี่อยากเปลี่ยนปืนจังปึ๊บปึ๊บเอาลูกเก้าออก นะครับเล่นลูกสิบเอ็ด ปึ๊บปึ๊บ ระเบิดควัน ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าระเบิดควันเนี่ย ไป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  อุณหภูมิของการ์ดจอเจ็ดสิบแปด ซี พี ยู เจ็ดสิบเพราะว่าเราตั้งสูงนะครับตั้งสูงตั้งไว้เยอะเลยแหละ เฮ้ยปืนภาพปืนมัน <laughs> ภาพปืนตอนวิ่งภาพปืนมันเปลี่ยนไป เก้าสิบเจ็ดเฟรม ชึบ ยังไม่ตายอีกสามสิบห้าตัว เจอละ หุย ทำไมเราตายง่ายจังอะครับ โอ้ ตายเลยอะครับ ไปไปต่อ เอาละเนื่องจากตาที่แล้วเราตายอย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้ยิงเลยครับเพื่อนๆพี่เกมก็เลยมาเล่นในโหมด Arcade อ่าโหมด Arcade ก็คือเจอกันเลยสิบหกคนยิงกันให้กระจายไปเลย นะอย่างน้อยต้องโดนสักตัวแหละฮะ เออต้องโดนสักตัวแหละบอกแล้ว เฮ้ยโอ้โหโดนสไนจะตาย เดี๋ยวเดี๋ยว เอากล้องเปลี่ยนกล้องกันเออ เฮ้ยตกใจด้วยใบไม้ <coughs> เจอแล้ว อุ้ยโดนแน่อย่างเงี้ยโอเคตายอย่างน้อยเราก็ได้ยิงแล้ววันนี้ครับ จึ๊บ อืมปืนดีดมาก โอ้ยขวา เกือบได้ นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย อืมโดนเลย โอ้ยเกือบตายเกือบตายหลบหลบหลบอือหือ อ่ะโอเคสเปคนี้นะครับบอกเลยว่าเล่นเกม พับ จี Steam ได้นะแล้วก็เล่นได้อีกหลายๆเกมเลยนะครับถ้าอยากจะให้ลื่นหน่อยก็ปรับ V-Sync ไว้นะเพื่อที่จะไม่ให้เฟรมเนี่ยมันสวิงอ่าก็จะเล่นได้ลื่นขึ้นนะครับโอเคคนไหนที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ที่ทางเพจ iGame PCcom เลยนะแล้วก็พร้อมที่จะจัดส่งให้เพื่อนๆเลยนะครับใช้เวลาประกอบนะเครื่องนึงใช้เวลาประกอบหน่อยนะครับโอเคขอให้เพื่อนมีความสุขกับการเล่นเกมแล้วก็มีความรักที่ดีทุกคนด้วยนะครับเจอกันใหม่อีพีนะครับผม อือหือ